สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์บอลกับ Live1score ที่สุดแห่งวาไรตี้กีฬาครับ
ครับ
ผมโอ๊ตเซียนเต่าครับ
ผมโต้นลิงโกครับ
ครับพี่ต้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในคู่ไหนดีครับ
ครับวันนี้เรามาวิเคราะห์บอลคู่ลิเวอร์พูลนะครับเจอกับโรม่านะครับช่วงเวลา เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ
ครับ ครับผม
ไปชมกันครับ
เอาละครับผมเรามาดูข้อมูลของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะครับ
ครับ
โดยทีมจากเกาะอังกฤษนะครับ อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมลงอุ่นเครื่องเป็นนัดที่ เจ็ด ของ pre-season ครับ โดยผลงานล่าสุดสามารถเอาชนะเอซีมิลานไปได้อย่างสบายนะครับ สองประตูต่อศูนย์
ครับ
ครับนัดนี้ครับกุนซือชาวเยอรมันอย่างเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้เตรียมส่งแข้งดังลงอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับนำโดยโรเบโต
ครับ
เฟอร์มิโนและฟิลิเป้ คูตินโญ่สองคู่หูชาวบราซิเลียนครับประสานเกมในแนวรุกนะครับส่วนผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเช้าของวันนี้เราไปดูกันครับ
ครับ ครับ ครับพี่โอ๊ตเมื่อกี้เราดูวิเคราะห์คู่ของลิเวอร์พูลกันแล้วนะครับเรามาดูฝั่งของทางโรม่าทีมดังจากอิตาลีกันก่อนนะครับ
ครับผม
ครับซึ่งนัดนี้เป็นการอุ่นเครื่องนัดที่สี่นะครับของทีมโรม่านะครับซึ่งฟอร์มนัดที่ผ่านมาได้ชนะเทเลกกอสนีทีมดังจากแดนหมีขาวรัสเซียไปได้อย่างหืดจับนะครับสามประตูต่อสอง
ครับ
ครับโดยนัดนี้จะนำทัพโดยกัปตันทีมจอมเก๋าวัยสามสิบเก้าปีอย่างฟรานเชสโก ตอตตินะครับพร้อมด้วยเอดินเซโกหัวหอกชาวบอสเนียและนักเตะดาวดังในทีมอีกมากมายนะครับครับพี่โอ๊ตครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับโรม่าใครเป็นฝ่ายชนะยังไงครับวิเคราะห์ให้หน่อยครับ
อืม ครับ ครับผมจากเกมนี้นะครับผมมองแล้วว่าโรม่าเนี่ยก็เพิ่งชนะทีมเชเรกกอสนี่นะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งผมว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างต่างชั้นกว่ามากนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ของทีมเนี่ยน่าจะค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อย
อืม ครับ
ยิ่งกลับมาเจอกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งเจอมิลานมาซึ่งชนะไปอย่างสบายนะครับสองประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นทีมใหญ่อิตาลีเหมือนกัน
ครับผม อืม
และยิ่งตัวหลักๆของลิเวอร์พูลกลับมาแล้วด้วยโอริกี้เนี่ยครับฟอร์มตอนนี้กำลังดีเลย
ครับ
นะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ชนะไม่ต่ำกว่าสองลูกครับผม
สองเม็ดเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ
ครับผมสองเม็ดอย่างเดิมครับผม
ครับครับนี่คือบทวิเคราะห์ของเราทั้งสองคนนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามผลการแข่งขันและการวิเคราะห์ได้ที่เพจ Live One Score นะครับที่สุดของวาไรตี้กีฬาครับผม
ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับทีมงานและพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ขอลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม